ทุกคนทุกคนฟังทางนี้นะ เซตหัวเชื้ออินุ้ยล็อตแรกออกมาซีเบิร์ตอีกแล้วค่ะ เซตนี้นะคะเป็นเซตจริงก็คือเขาเรียกว่าเป็นแพ็กเกจใหม่ใช้ไลกว่าเดิม รู้ไหมว่าแพ็กเกจนี้มันแตกต่างจากตัวเดิมยังไง
แตกต่างยังไง
พี่น้องคะตัวนี้นะคะ ขาวไวคูณสองให้เบิ้ลไปสองเท่าปกติคือแบบว่าเจ็ดวันเห็นผลใช่ไหมตัวนี้คูณสองไปอีกค่ะพี่น้องคะเจ็ดวันไม่เห็นผลมาเอาเงินคืนเจ็ดมือผิวว่าใสสามมือคือแบบผิวใสผิวสว่างขึ้นแล้วค่ะบ่เห็นผลมาเอาเงินคืนเลยค่ะตัวนี้คือแบบขายดีขายดีทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มจริงๆนะคะแล้วจะบอกเลยว่าลูกค้าใช้ไปแล้วแบบว่าติดใจคือกลับมาซื้อซ้ำตลอดเลยนะคะบ่ได้ว่าแค่แต่ว่าบ่ได้ว่าแค่แบบใส่ดีหรอกค่ะมาซื้อซ้ำเด้มันปากต่อปากหลายคนเอาไปใช้แล้วลูกคนนี้เห็นว่าอุ้ยเป็นน้ำมือใส่แล้วก็ผิวก็ขาวขึ้นแล้วเสียเขาก็สิบอกกันปากต่อปากแล้วกลับมาซื้อซ้ำค่ะบางคนตอนนี้อยากเป็นตัวแทนอยากเปิดบิลมากเลยนะคะแต่เรายังไม่มีตรงนั้นนะคะแล้วจะบอกว่าตอนนี้นะเซตนี้นะคะกำลังจะหมดแล้วร้อยเซตสุดท้ายนะคะพี่น้องหนึ่งร้อยเซตสุดท้ายเท่านั้นนะคะขอคนที่แบบว่าดำกอพันดำจากแดดใส่ตัวใดมาบ่เคยเห็นผลเลยกินแล้วก็แล้วท่าแล้วก็แล้วสิแม่คะบ่เคยเห็นผลอีหยังเลยแล้วสิบอกว่าตัวนี้นะใส่ไปแล้วบ่แพ้ค่ะพี่น้องใช้ไปแล้วผิวไม่แพ้ผิวไม่บางผิวไม่แสบผิวไม่คันผิวไม่ลอกนะคะใช้ไปแล้วผิวก็จะออร่าแล้วก็ใสขาวแบบนี้แหละค่ะเจ็ดวันไม่เห็นผลรีบมาเอาเงินคืนกับนุ้ยเลยนะคะ